สวัสดีครับ
อืม
เอานะทุกคนมาที่อยู่ในช่อง NONTAWAT N T
อันนี้อันนี้คือเพื่อนไอ้หรั่งแล้ว
จำได้ไหมไอ้ไอ้เนี่ยไอ้หมาที่ผัว
แล้วตอนนั้นเป็นอะไรถึงทะเลาะกันมันมีตอนนึงที่ทะเลาะกันแล้วบอกกูไม่เป็นเพื่อนกันแล้วอะ
เล่นกันเฉย
อ๋อแต่ว่ารักกัน
แล้วกัน
ๆใช่
กอดกันนิดเนี่ยน้องกอดกันนิดอย่าอย่าต่อยกันนะ
เฮ้ย
แล้วไปทำอะไรมาจะไปมอมอย่างนั้นไอ้ไป
น่ารัก มันไม่ได้มอมตัวมันดำ
ไอ้บุรีใช่ไหม
โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยมัน
มันตากแดดเยอะมันเป็นนักบอลไงมันตากแดดเยอะ
อ๋อคือคือว่ามันย้ายอยู่คนโรงเรียนแล้วใช่ไหม
อืม
เยอะ
ไอ้มีมีวีรกรรมอะไรมึงเป็นไรเนี่ย
เยอะ
มีมีวีรกรรมอะไรเล่าให้ฟังไหมไปที่แรกอยู่โรงเรียนอะ
เป็นเอ
มีแบบทะเลาะอะไรกับ
วีรกรรมมึงอะไง
ทะเลาะอะไรกับเพื่อนมีไหม
เคยแบบเคยชกต่อยกันไหม
แบบต่อยกันหรืออะไรเงี้ย
ทุกวันพี่
เหรอ
ใช่
ทำไมถึงไปต่อยกันเพราะว่า
มีเรื่องบ่อย
อ๋อเพราะอะไรถึงมีเรื่องถึงมีคนมาหาเรื่องเองเองไปหาเรื่องเขา
ผมไม่หาเรื่องเขา
เพราะว่าอะไรอ่ะถึงไปหาเรื่องเขา
คนดีซะเลย
อ่ะ
ยังมีเรื่องครับ
เอาว่าอยากมีเรื่องอ่ะเนี่ยสมมติอันนี้คนอยู่เฉยๆเองเวลาเองจะหาเรื่องคนเองทำยังไงสมมติ
เฮ้ยต่อยกูเปล่า
อย่างนั้นเลยเหรอ
เชี่ยนักเลงยังวะ
มึงคิดว่ามึงจะอยู่ถึงอายุเท่าไหร่เนี่ย
ไอ้เหี้ยพรุ่งนี้มันจะไปรอดหรือเปล่า
สิบห้าสิบห้าพอสิบห้าพอ
สิบ สิบห้าพอเหรอ
ไม่ไม่ไป มึงอย่าเพิ่งนึกถึงสิบห้ามึงนึกว่าพรุ่งนี้มึงจะไปรอดหรือเปล่าคิดอย่างนี้ไป
ตอนนี้มึงอายุเท่าไหร่ไป
สิบเอ็ด
มึงเอาอีกสี่ปีเองเหรอ
สิบเอ็ด
เออ
สิบเอ็ดเองเหรอ
อยู่สิบห้าพอเลย
กูสิบสองยังสิบสามอยู่เลย
แล้วจะไปไหนสิบห้าถึงสิบห้าพอเลยเหรอ
ตาย
โอ้โห
จะตายเพราะอะไร
เหี้ยความฝันคือวันตายนี่ว่ะ
อันนี้คือความฝันเลยใช่ไหม
ใช่
ความฝันสูงสุดคืออะไร
ความตาย
โหมึงรอตายอย่างเดียวที่ไหว
อ๋อทำไมถึงอยากตาย
เกิดมาไม่ต้องการที่อะไรด้วยว่ะ
ทำไมถึงอยากตาย เอานั่งไหนนั่งคุยนี่เอา
อ่านั่งคุยเนี่ย
เอออยากรู้ว่าทำไมถึงถึงถึงอยากตายวะอันนี้คุยกันเลยอะแบบทำไมถึงอยากตายอยากรู้
เออ
อายุสิบเอ็ด
จะลังสงกรานต์นะต้อง
ปีนี้กูเข้าสิบสามอะนะ
เออไม่อะไรหรอก
ทำไมถึงอยากตายไปน้อง
อ่ะ
ทำไมถึงอยากตายเป็นเพราะว่าเบื่อโลกหรือไงเบื่อครูเบื่อเพื่อนที่โรงเรียน เบื่อการบ้าน
เบื่อโลก
ทำไมถึงเบื่อวะมึงยังใช้ชีวิตไม่คุ้มเลย
มันร้อนนะมันร้อน
ไปกูพาไปต่าง
เหตุผลคน
โอ้
ประเทศนะไหม
เหตุผล
มันร้อนปุ๊บมึงอยากตายเลย
ใช่
โอ
เดี๋ยวกูพาขึ้นเรือ้เอเรือขนส่งไปต่างประเทศ
เออไอ้นี่จะบอกว่าไอ้ไปอ่ะอยู่ใกล้วัดแล้วแม่เองก็ทำงานอยู่ที่วัดใช่ไหมเคยเจอแบบผีไหม ไม่เคยเลย อ่ะจบแล้วไม่มีอะไรเล่าแล้ว ไม่เคยเลยเหรอสักนิดนึง
เอ้ยไปมึง
เสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเจอเลย
มึงพูดว่าเคยไปแล้วมึงก็เล่าเรามั่วไปแต่คลิปมันจะได้ครบสิบนาที
เคยไหม เออมันเป็นยังไงที่เจอ
เราไปเลยตามแบบมั่วๆเลยมั่วๆ
ที่เองเคยเจออ่ะ
ผี
อ่า
คนจะพูดได้แต่ละคำเลย
อ่าที่เจอเป็นยังไงมันเป็นผีแบบไหนผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายดิ
เออแล้วเป็นยังไง ตอนเจอตอนตอนนั้นเองอยู่ไหน
วัดตอนคืนน่ะ
อ่า อ่าตอนคืน
ตอนประมาณประมาณกี่ทุ่มประมาณกี่ทุ่ม
ตอนสูงสูง
สูงเลยเหรอเปรตเหรอ
ประมาณกี่ทุ่ม
แล้วทำไมถึงไปเจอได้เพราะว่า
เอ้ยมึงตอบดิ
เดินไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อไปเข้าห้องน้ำโอ้ยนี่น่ากลัวนี่ต้องไปเล่าเด็กโกนแล้วเนี่ย
แล้วเห็น
อืม
อ่าเป็นพอไปเดินเข้าห้องน้ำปุ๊บเองเองก็ปวดท้องปวดฉี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
อ่าเดินไปห้องน้ำแล้วมันก็ต้องผ่านเมนหรือไง
เมนดิ
เฮ้ยเป็นเรื่องละพอเดินผ่านไปปุ๊บเองก็เองสังเกตเหรอว่าแบบเฮ้ยอะไรสูงๆวะ เองก็คงคิดแหละนะว่าเป็นต้นไม้หรือเปล่า
ไอ้นี่เปล่าไอ้ตรงเมนหรือเปล่ามันสูงสูงอ่ะ
ไม่ใช่หลัง
หลังเมน
มัน
หมานบาปะน่ะ
ไม่เว้ย
อย่าไปสนใจ
ไปเราจบเร็วๆเมนปุ๊บสูงๆแล้วยังไงต่อ
มันเป็นเมนหรือว่าตอนนั้นมึงเป็นเมน
โอ้ยสัตว์นี้เข้าไปใหญ่เลยเข้าไปถึงมัน
อ่าแล้วมันเป็นยังไงไป
น่ากลัวดิ
กูรู้ว่าน่ากลัว
เออได้ถามคำตอบคำอ่ะ
เออมันน่ากลัวมัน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 คือเป็ดจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่
เอ็งได้พูดอะไรเขาไหมว่าอย่ามาหลอกผมนะอะไรเงี้ยได้พูดอะไรเขาไหม ไม่พูดแม่งซะงั้นนะเอา
เออ
หวัดดีเขาหน่อยก็ได้เผื่อเขาให้ตังค์
แล้วได้ตื่นตื่นเช้ามาเนี่ยเขาบอกว่าคนเห็นผีนี่คือคนที่แบบว่าเอ้ยเขาอยากมาเอาเอาแบบส่วนบุญเราแล้วตื่นเช้ามาคงเอ็งคงทำบุญให้เขาแหละได้ทำไหม
อืม
ไอ้เหี้ย
แล้วทำไมถึงไม่ทำบุญให้เขา
ไม่มีตังค์
อ๋อไม่ไม่มีตังค์เลยไม่ได้ทำบุญ
ทำบุญไม่ต้องใช้ตังค์ก็ได้
มีดิต้องใช้ดิ
พระหิวเงินเหรอ
ไอ้ไปมึงไปไหนก็ไปไปกูเบื่อแล้วว่ะแม่งเล่า
ไปจริงๆอ่ะ
<laughs> เล่าอะไรไม่ไม่จบสักทีขอเล่าเรื่องนึงเอาสักเรื่องนึงที่แบบว่าเอ้ยทะเลาะกับเพื่อนแล้วแบบว่าเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่โตสำหรับเองเลยอ่ะแบบเป็นเรื่องที่แบบว่าใหญ่โตแบบแบบ
ไอ้เหี้ย
กลัวแม่ตีแบบ
เออแม่ตีแม่หวดเลย
ทำเขามากเกินไปแบบเขาเจ็บมากๆอ่ะเออ
เออ เคยมีไหม
มีไหม
ทะเลาะกับแฟนน่ะ
อุ้ยเออมีแฟนแล้วเหรอ
<laughs> เออเออเออ
เย้
แฟนชื่ออะไร
คิดนานซะด้วย
แฟนชื่ออะไร
แฟนคนเดียวมึงคิดนานมึงมีกี่คนเนี่ย
เฟิร์นแฟนชื่อเฟิร์น
แฟนชื่อเฟิร์น
แล้วคนที่สองชื่ออะไร
ไม่มีแล้วช่างแม่งเดือดคนนั้น
อ๋อ
อ๋อมีแฟนแล้ว
แสดงว่ามีนะ
เออมึงไปทำอะไรเขา
ทะเลาะกันเรื่องอะไร
คิดนานซะด้วย
ทะเลาะกันเรื่องอะไรทะเลาะกับแฟนอ่ะ เพราะว่า
เขาไม่ให้ดูอะไรไม่ให้ดูหีดูนมอะไรจะไม่มา
อุ้ย
เอ้ยเหี้ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
ทะเลาะกันเรื่องอะไรนะ
จำไม่ได้
เดี๋ยวแต่ทะเลาะกัน แล้วทำไมถึงมาเป็นเรื่องใหญ่ก็คือแบบตบตีไปทำร้ายเขาเหรอ แล้วไปทำร้ายเขาทำไม
เฮ้ย อยู่คนละโรงเรียนแล้วทางนั้นน่ะ
เอาแล้วเองไปเจอเขาได้ไง
ไม่เจอเพื่อนเพื่อนไอ้เคสมันไอ้เขียวอ่ะ ที่ไม่เขียนมัน
อ๋ออยู่สายอยู่อยู่โรงเรียนนู้นเสื้อสีเขียวฮะ อ๋อแล้วไปเจอได้ยังไงล่ะเขาเขามานี่เหรอ
ไม่มาตบตีไม่ได้ตบตีกันด่ากัน
ด่ายังไงทะเลาะกับแฟนแล้วด่าไง
ไม่รู้อ่ะ
ด่าแรงเลยเหรอ
ไม่แรงจำไม่ได้
ไปมึง กูเบื่อมึงว่ะไปไปไปไหนก็ไปกูเอาเวลากูไปถางหญ้ากูดีกว่า แม่งเล่า
ไปดิ
แม่งเล่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มึงเอาเวลาไปล้างหน้าล้างตาเอาขี้มูกออกด้วย
ไปนอนดีกว่ากู
อืมนอนเลย นอนตรงนี้ไม่ต้องเดินไป
มีน้ำใจมั่งดิ
มีน้ำใจ
พี่เดี๋ยวผมช่วย
มึงไปช่วยเหลือให้ตัวมึงพูดให้ติดติดไปหายติดติดขาดขาดก่อนไป
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวฟันหัวแม่งมา
ไปเอาเร็วๆเอาสองคนมึงอะเอามึงไม่ได้จะทำอะไรมึงไปถางหญ้าไปหลังไป
เออป้า
กูเบื่อแล้วเรื่องเล่าปัญญาอ่อนของพวกมึงเนี่ยกูไม่ฟังหรอกเอาแล้วไม่เอานี้จบกันละ
เอาทำไมหัวขาทำไมหัวเป็นอย่างนั้น
เออปล่อยหูมาเถอะมานี่ก่อนเนี่ยเอาให้ออกก่อน เด็กอย่างนี้
ฟันดิ
แล้วมันพ่อพามันไกลๆจ้ะ
พี่ตี มันตัดต้นทอมพี่
ตายแล้ว
มันยังไม่ตายเลยมันเกิดใหม่ได้ควาย
อ้าว
อ่าเดี๋ยวพี่ตีก็ด่าสัตว์ นาน
พี่ปังมันตาด ไม่เกี่ยวกัน
มันตายแล้วตายแล้วไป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 ถางหญ้าไปมึงเอาเวลาเคยอยู่บ้านมึงเคยทำอะไรให้มันแบบมีประโยชน์บ้างไหมตอนอยู่บ้านอะไรที่รู้สึกว่ามีประโยชน์สุด
เล่นเกม
โอ้โหเสียประโยชน์เยอะเลยจ้ะ
ไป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 ถังยงถังยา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 
เฮ้ยอยาอยาอยา
ไป
เฮ้ย อยู่สปาร์ตาเปล่า
อ๋อ
ไปเลี้ยงกันแล้ว
กูเบื่อเด็กอย่างนี้เว้ยมันมึนนะเว้ย
อืม
กูถึงว่าทำไมอยู่กับไอ้หลังได้มัน
หมากัดตัวจอบ
มันต้องพอกันอะ
พอกัน
ไป เอาอันนี้มาคืนอ๋อบอลมันอยู่นี่นี่บ่าอย่างว่ามันไม่ได้เตะอะไรกัน มีมาคืนพี่มาน้องมาแล้วเองจะ
เราจะไป ไปหาเรื่องไอ้นั่นก่อน
ไม่ต้องไปหาเรื่องเขาหาเรื่องก็ตัวต่อตัวอย่าไปใช้อาวุธ
เอาต้องใช้ดิ
อย่าไปใช้อย่าไปใช้
แล้วมันเราชนะได้ไง
กล้าตัวตัวมันหรือเปล่า
ใคร
ไอ้นั่นไอ้เสื้อเขียวอะ
เคนอะเคน
กล้า
ซัดกันเลยนะ
เออ
อย่า
ซันที่กูเห็นที่กูแบบอยากเห็นต่อยคนอะ
ได้ไปดิ
อ่ะสองคนมึงเคยทะเลาะกันไหมแบบทะเลาะกันจริงๆเลยอะ
ไม่เคยมีแต่แบบ เล่นๆกัน
เล่นเล่น
อย่างพวกมึงก็ไม่มีเรื่องเล่าเลยละมึงก็ออกไปจากชีวิตกูได้แล้วปะ
เพื่อนรักกันแท้ๆ เออไปไปไปเรา
พาเวลบอล
เอามึงจะไปไหนอะ
อ้าวกูเจอสปาร์ต้าอีกอะ
เฮ้ย
มึงพอกับไอ้ต้าที่นี่ได้ละ
ไอ้ไปไปเลยออกไปเลย ไอ้หลังเอานี่มามึงจะไปไหนมึงก็ไปไป รำคาญไปไปเลยไปเลย
บายบาย
เออไปลูกวันด้วย
สวัสดีครับ กดติดตามเลยนะ
กูเบื่อ
ไปเดี๋ยวเดินไปทางกูเลย
เด็กอย่างเงี้ย ไม่เคยเห็นใครเลยแต่บัวยิงเข้ามัน
ลองหมาด้วย
ไอ้หลังก็พอไอ้หลังเลยเว้ย
เบื่อ ให้เล่าเหี้ยอะไรก็ไม่เล่าเล่าแต่เหี้ยปัญญาอ่อน เออไอ้เหี้ยต้อง มึงคิดว่าไงวะมึงว่ามันจะอยู่ถึงสิบห้าอย่างที่มันพูดจริงนะ
ว่าถ้ามันคิดอย่างเงี้ยมันมันคิดอยากจะตายเลยนะเว้ยมัน มันเป็นปัญญาอ่อน <laughs> มันปัญญาอ่อนหรือเปล่า <laughs> มันอยากจะตายในอายุสิบ
มันเบอร์
มันคือไอ้กูก็งงกูถ่ายอะไรเข้ามาวะเนี่ยในกล้องเนี้ยในเมมเนี้ย
กูมันเออว่ะวันนี้นะกูมันพูดไปเรื่อยมันอยากพูดเลยมันก็พูดเว้ย
เบื่อโลก
ทำไมถึงเบื่อวะมึงยังใช้ชีวิตไม่คุ้มเลย
มันร้อนนะมันร้อน
ไปกูพาไปต่างประเทศนะ
<laughs> เหตุผลคน
อ๋อ
มึง
เหตุผล
มันร้อนปุ๊บมึงอยากตายเลย
ใช่
โอ้ยอะไรเนี่ยไปเหอะคนดูไปหาดูอย่างอื่นมึงไปดูอย่างอื่นเถอะไปมึงอย่ามายุ่งกับพวกกูนักเลยว่ะกูขอร้องแหละ กูก็เบื่อตัวกูเองเหมือนกันน่ะ กูคิดว่าแบบเออมันมาแล้วมันจะแบบมีเรื่องเล่ามันไม่ได้เจอกันนานเว้ยอันนี้คือเพื่อนคนแรกของไอ้ลางที่ไปอยู่
เพื่อนซีเลยอืมที่มาเข้ามานี้เนี่ย
ที่อยู่วังทะลุอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยที่อยู่โรงเรียนเก่าต้องเหมือนเดิมไม่มีผิดปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนปัญญานิ่มสัส
อืม พอกันน่ะ
อืมปล่อยมันปล่อยมันไป ทุกคนเจอกันดีกว่าผมก็เอือมนะเหี้ยกูต้องไปเทคยาอีกรอบแต่เจอพวกแม่ง ไปดิ เฮ้ยยา